สวัสดีครับผมวันนี้อ้ายเษมก็อยู่กันที่จังหวัดชัยภูมินะครับ โอ้โห วันนี้จะไปเป็นเด็กเลี้ยงงัวสักมื้อหนึ่ง <laughs> นี่แม่เราปล่อยงัวแล้วครับ ปล่อยสายครับ จะเที่ยงแล้วสิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว นะพ่อกับแม่แล้วไปเลี้ยงงัวครับพี่น้อง นะเช้านี้อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิครับ นู่นน้องมาตัง น้องมาตังตัวผู้ อ่าตัวนี้มณีแดง ไปเลย ไปเลี้ยงใส่แม่
ถนน
ข้างถนน ต้องไปรัดกันสองคนบ่
ไปช่วงถนน
<laughs> ต้องไปรัดกันสองคน
ตามถนน
เออเพราะว่าเดี๋ยวมันจะข้ามถนน ไม่มันคือไงคนนั่นแหละไม่ตีงัวนั่น
ดังไป
ฮะ
ตอนมันกินมึงยุ่มด้วย
โอ้กินบังยมดิ ไปไปไป
ไม่ได้กลับบ้านดูแท้หรอเสีย
<laughs> ฮะ
ไม่ได้กลับบ้านดูแท้
กลับบ้านมาขายน้ำเมียนางแล้วเออไม่มีบ่มีตังก็เลยมาขายน้ำเมียนาง
น่ารักที่ดอกนี้นะ
<laughs> ก็เลยกลับบ้านมาขายน้ำเมียนางนี่ไม่มีตัง ขายนาไปใช้หนี้หน่อย
ยังยังน้ำไทยลูก <laughs> หัวแม่นะ หัวน้อยก็ติดตาฮักอยู่ดอก